สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาหาน้องที่ว่าบ่าวอ้วนเคยถ่ายคลิปมาก่อนน่ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นนั้นมีสองคนด้วยกันที่ว่าไปเก็บหอยอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ก็จึงว่าเพิ่นก็ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่ว่าให้เข้าไปหาครอบครัวของเพิ่นเนาะ ที่ว่าน้องเพิ่นก็ว่าแม่เพิ่นนั้นเป็นแม่ร้างเนาะ ที่ว่าเพิ่นเอากันแล้วก็พ่อแม่ปะกันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาอยู่นำแม่เฒ่าเนาะ อยากให้บ่าวอ้วนนี่เข้าไปหาไปสัมภาษณ์กับครอบครัวเบิ่งเนาะ บางทีก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาที่เรือนของเพิ่นเนาะ ที่หมู่บ้านของน้องอะเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นแบบใดเราก็ไปเข้าไปหาครอบครัวของน้องเพิ่นพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง หลังนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าน้องเพิ่นแนะนำให้เนาะ โอ้ เรือนเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ดีสุคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่านี่จะมาอาศัยอยู่นำพ่อเฒ่าเนาะ เออ สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
อ๋อ อันนี้แม่นเรือนเจ้าอะ
เพิ่นอีพ่ออีแม่
เรือนพ่อเรือนแม่
อืม
อ๋อ
บ่มีเรือน มาอยู่เรือนน้อย
อันใดอยู่เรือนตัวใด
เรือนหลังนี้
เรือนเจ้าแม่นหลังนี้
อืม
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือเนาะ ที่ว่ามื้อนั้นเราได้ผ่านไปทางนั้นเนาะ ก็เลยพบเห็นที่ว่าลูกสาว ลูกสาวของเอื้อยเนาะ
อืม
ที่ว่าเขาเจ้าไปเก็บหอย
อืม
เนาะ เขาเจ้าไปเก็บหอยนะ แล้วเราก็เลยถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไปเนาะ
อืม
เลาก็เลยเว้าว่าข้อยก็เป็นลูกกำพร้าเนาะ ที่ว่าพ่อแม่ปะกัน
อืม อืม
ว่าซั้น
แม่น
เนาะ พ่อแม่ปะกันแล้วก็โดนแล้วแหละที่ว่าเราก็บ่ได้มาเลาะหาน้องเพิ่นเนาะ
หนังหมดเป็นจุดแก่อืม
ก็คือว่ามื้อนี้เราก็ได้มาตามคำแนะนำที่ว่าน้องเพิ่นนั้นว่าอยากให้เรานี่เข้ามา
อืม
สัมภาษณ์มาโอ้ลมกับครอบครัวของเจ้าเนาะ เรื่องความเป็นมา การเป็นการอยู่จั่งใดเนาะ
อืม
ทุกข์ลำบากแนวใดเนาะหั้นนะ ฉะนั้นมื้อนี้เราก็จึงจะได้เข้ามาหาน้องๆกันเนาะ เพราะว่าก็สงสารหลายเนาะ ได้ยินที่ว่าคำน้องว่า พ่อแม่แม่เพิ่นนั่นก็พ่อแม่ปะกันนะตอนนี้ก็ได้หนีมาอยู่นำแม่เฒ่าว่าซั่น เดี๋ยวนี้ไปไสล่ะอันน้าลาวลูกเจ้าน่ะ
อยู่เฮือนเงี่ยงเรียน
ห้องลาวมาเนาะ
ก็อันไปเรียน
โทนี้อันนี้แหละที่ว่าเราไปจอบลาวที่ว่าลาวเก็บหอยเนาะสบายดี
สบายดี อันเนาะ
อืม บ่อายบ่อายนั่งนั่งเลยเอาตังมานั่งเลย
เต้นตะกี้อ่ะ มาเต้นเต้น
อืมบ่อายบ่อาย
คนดี
เจ้าก็ มีมีมีจักคนลูกเจ้าน่ะ
สี่
สี่
อืม
อ๋ออันนี้นี่เป็นลูกกกอ่ะ
อืม หมด
อืมมีสี่คนเนาะ
อืม
ผู้นี้แม่นลูกกกจ้ะผู้ใหญ่น่ะ
อ๋อ
ผู้นี้
อืม
อ๋อผู้นี้เนาะ
อืม
ผู้นี้ผู้ที่หนึ่งผู้นี้ผู้ที่สองอ่ะ
อืม ผู้สามผู้สี่
อันนี้เป็นผู้ที่ที่
ที่สอง
ผู้ที่สอง
อืมผู้สามลูกชาย
ผู้ที่สามลูกชาย
อืม อืมอายุสิบสองปีอยู่นำพ่อ
อยู่อยู่ไสล่ะ อยู่นำพ่อ
อืม
อ๋อข้างนอกก็สิขอถามชื่อชื่อหยังก็เอื้อยชื่อหยังก็
ยัว
ฮะ
ยัว
นางยั่ว
อืม
อ๋อชื่อนางยั่วอายุจักปีแล้ว
สะอาดเนาะ
สามสิบสี่สิบ
สามสิบ
สี่สิบสี่สิบ
ฮอดสี่สิบปี
ไป
สี่สิบปีเนาะ
อืม
อ๋ออายุสี่สิบเอาผัวมาได้จักปีล่ะ
มาเตียง
เพิ่งโอ้ได้สิบห้าสิบหก
โอ้เอาผัวได้สิบห้าสิบหกปีแล้วเนาะ
อืม
แล้วเป็นจั่งใดคือว่าปะกัน
เงินบ่ดี
อ๋อผัวบ่ดีเนาะ
กินยาตลอด
อ๋อ อืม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 
เขาว่าก็ด่าเขาว่าก็ตี
อืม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 
ตีถึงแม่ตีถึงลูกมือทุกวัน
ตีแม่แด่ตีลูกแด่
อืม
โอ้เป็นตาสงสารเลาหลายแท้พี่น้อง
เอาบ่มัก อดไม่ไหวปะกันเครื่องของมันยังเฮาคิดเฮาบ่เอาจักหน่อยผัวเอาหมด
บ่ไหวปะกันเนาะ อืมเครื่องที่ว่าสมสร้างนำกันมานี่ก็เป็นผัวเอาหมด
อืม อืมเฮาบ่เอาหยัง
หลังจากที่ว่าเนาะบ่ถูกบ่ถูกใจกันแล้วก็ปะกันแล้วก็ได้กลับมาอยู่นำแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ตัวนี้เป็นเรือนของแม่เฒ่าเนาะ
อืมเฮือนพ่อเฮือนแม่เฮาบ่มีเงิน
มาแล้วก็มาอยู่นี่เลยอะ
บ่เฮาคุยกันน้อย
อ๋อหลังจากที่ว่า
บ่ได้อยู่เฮาก็
ปะกันมาแล้วก็มาตั้งตูบตูบน้อยนี่อยู่เนาะ
อืม อืม
อ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ตัวนี้ก็คือว่าเป็นตูบของลาวเนาะที่ว่าลาวหลังจากที่ว่าลาวปะผัวมาแล้วก็ได้มาตั้งตูบน้อยๆตัวนี้อยู่ชั่วคราวก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวนี้เจ้าก็ยังอยู่ในน่ะบ่อยู่ติเดี๋ยวนี้น่ะนอนอยู่หั่น
อยู่
บ่อยู่แล้ว
อืมอยู่นำพ่อแม่
อ๋อเดี๋ยวนี้
พ่อกับแม่
ตอนนี้มันน้อยก็เลยมาอยู่เรือนนำพ่อแม่นี่เนาะ
อืม
อันนี้แหละพ่อแม่เนาะ
ครับ
นี่
ลำบากทุกมื้อข้าวกินก็บ่มีไปนำจีนเฮ็ดเวียกจีนได้แต่หกสิบ
อื ม
เอามาก็มาซื้อข้าวสารกินทุกมื้อทุกมื้อ
อื มๆๆๆ เดี๋ยวนี้ลูกลูกอยู่นำเจ้านี่สามคนเนาะ
อืมลูกชายก็อยู่
อ๋อ
แม่ไต้ก็อยู่ลูกชายอยู่นำพ่อลูก
อืมๆๆพ่อแม่อยู่นำพ่อแม่นี่มันมีอ้ายมีเอื้อยมีน้องแหน่เจ้าบ่มีอะ
บ่มี
บ่มี
อืมมีแต่เราคนเดียว
มีแต่ลูกมีแต่เจ้าผู้เดียวเนาะ
อืมอ้ายเอื้อยก็บ่มี
อ้ายน้องก็บ่มีเนาะมีแต่
อืม
เจ้าผู้เดียวอยู่นำพ่อ
พ่อก็เฒ่าแม่ก็เฒ่าแล้ว
อืมเฒ่าแต่เจ้านึงอะไรฮอดสี่สิบปีแล้วนี่
อืม
สบายดีน้อย
สบายดี
<laughs>
นก
แหน่อันนี้ลูกลูกลูกชายหล้า
อืม
เออ
เฮาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮาเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้
เป็นหยัง
ไปผ่าตัดลูกนั่นน่ะเจ็บ
พระเจ้าเจ้านี่
อืม อืม
เกิดเกิดลูกผู้นี้เจ้าไปปาดออก
อืม
โอ้
คิดบ่ออกไปปาด
ชื่อหยังล่ะหามชื่อหยังล่ะน้อย
อุดมพร
อุดมพร
อืม
เออ
อืม
จักปีแล้ว
สี่ปี
สี่ปีเอ้ยยังบ่ไปเข้าโรงเรียนเด้อเนาะ
อืม อืม
แล้วลูกลูกสาวเจ้าก็ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
เข้านี่นี่บ่เข้า
หึ
มื้อนี้บ่เข้าบ่มีรถไป
ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่ติลูกบ่ได้เข้า
เข้า
เข้า
อืมนางบ่คือต้มอ๋อ
อันนี้คือลูกสาวกกลาวที่ว่าเรียนเรียนจบม สี่เนาะอันนี้จบมม สี่อยู่นี่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้จะไปต่อมปลายอยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
อืมบ่มี
โอ
รถ้ไปบ่มีเงินสองคน
ทั้งสองคนจบจบม สี่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ยังแต่
เพียงกุดห้อง
คนหนึ่งจบ ม. หนึ่งแล้วออก
อืมไผคนนั้นจบม หนึ่งแล้วออก
น้อง อืม
โอ้คือว่าออกซั่นว่า
ไกมอีเซ็งแล้วออกแล้วบ่ได้ไปเซ็ง
อืมเดี๋ยวนี้ถือว่ายังเจ้าผู้เดียวเนาะเข้าโรงเรียนเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่เข้า
ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่เข้าแล้ว
ออกแล้ว
เออจบ ม. สี่แล้วออกบ่มีหยัง ต่อ มห้า ขณะเรียน มห้า ปีกายปี
เดี๋ยวมานั่ง มานั่งพี่เด้อมานั่งพี่ก็ได้มานั่งม่อๆแม่เลยนั่งม่อๆแม่เลย
เอามาอี
อาย
บ่อายบ่อายบ่เป็นหยัง
อายแท้
บ่เป็นหยังแหละ
เป็น
เอ่อก็คือว่าน้องน้องคนนั้นอายพ่อแม่พี่น้อง
อืม
จบจบ ม.สี่ ปีนี้เด้
ปีกาย
จบปีกายอ๋อสิไปเรียนต่อก็บ่มีเงินเนาะอ๋อพี่น้องเป็นตาสงสารน้องๆหลายเนาะ
ไปต่อบ่มีเงินลำบากเงินพอ
อื ม
เป็นจั่งนี้เอ้า
ฮอดต่อ มหนึ่งก็บ่มีหยังกิน บ่มี
อืมๆๆก็คือว่าเนาะลูกลูกสาวของเพิ่นน่ะเนาะที่ว่าเรียนจบ ม.สี่ แต่ปีแล้วเนาะสิไปต่อขึ้น ม.ห้า ขึ้น ม.ปลายก็บ่ได้เรียนพ่อแม่พี่น้องคือซึ่งว่านั้นขาดเขินญ้อนว่าครอบครัวทุกข์ยากแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเว้าง่ายๆเลยเนาะโอ้ตาสงสารแล้วซุมื้อซุวันนี้เจ้าได้เฮ็ดหยังสู่ลูกสู่เต้ากิน
ไปนำจีนแหละไปหาหน่อหาผักหาไม้ให้ลูกกิน
บ่แม่นเลย
ไปหาหน่อหาผักหาไม้กิน
อืม อืมเรื่องสิ้นบ่มีบ่มีเงินซื้อไปนำจีนเฮ็ดเวียกจีนมื้อหกสิบ
อื ม ไปเฮ็ดรับจ้างสวนกล้วยจีนนี่หวะ
อืม
มื้อหนึ่งหกสิบพัน
อืม
อ๋อ
หมดมื้อเอ้ยความหนักเวียกเฮ็ดบ่ได้
หมดมื้อ แต่มาก็มาซื้อ
ใส่ยา ปุ๋ย
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
อืมฮอดก็ไปซื้อข้าวสาร
สู่ลูกสู่ ครอบครัวกินเนาะอ๋อ
หกสิบพัน
หกสิบพันนี่ได้จักโลก็
ได้แต่ห้าโล
ได้ห้าโล
อืม
โอ้
ลูกแปดพัน
ตายพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้
ห้า
บ่พอกินน่ะลูกมีหลายเด้
ห้าห้าโลนี่กุ้มจักมื้อก็
สองคาบ
สองคาบ
อืม
มื้อมื้อ
เช้าแลง
กุ้มมื้อหนึ่งเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้ว
เขาเลี้ยงก็บ่รอดลูกมีหลายแด่พ่อแม่แด่
อืมแล้วหมดอยู่ในครอบครัวนี่ทั้งลูกทั้งเจ้าทั้งพ่อแม่มีจักคนน่ะ
แปดคน
แปดคน
อืม
โอ้
เจ็ดเจ็ด
ก็ก็ใครก็ใครแต่ว่าเนาะ
เจ็ดเนี่ยอืม
ลูกลูกสาวก็ใหญ่แล้วก็พอไปเฮ็ดเวียกช่วยได้เนาะ
ก็แห่อืม
ก็
อย่างนั้นนี่ก็แค่น้อยหนึ่งกี่แต่ก่อนเฮาทุกข์
ถือ ก็สงสารหลายเนาะที่ว่าน้องๆนะมันเพิ่นก็ได้ขาดโอกาสเรียนหั้นนะ
อืม
เนาะ
อืม
ก็เป็นตาสงสารน้องๆหลาย แล้วบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหยังอะอยู่เรือนเรานี่
นี่พ่อน่ะ
ว่า
เอื้อย
ครอบครัวเรานี่นี่เออครอบครัวของเอื้อยนี่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหยังอะ
เฮาก็เฮ็ดนะเฮ็ดให้น้อย
เฮ็ดไร่น้อย
เช่าของเราอืมสวนกล้วยน่ะ
ได้ได้
อยู่ขอนแก่นเฮ็ดน้อย
อ้าว เช่าเฮ็ดไร่ก็ได้เช่าเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
แล้วบ่มีดินเฮ็ดไร่เลยโอ้นานา
บ่มี ดินพ่อมีหลายพวนขายกินขายกินขายเอาเงินก็ไปซื้อยาบ้ากิน
นาก็บ่มีอะบ่มีอ๋อพากันมาได้จักปีแล้วปะผัวมา
สามปีปลาย
สามปีปลายแล้วอ๋อ
ลูกยังน้อยนั่นน่ะเราเลี้ยงลูกมันยังใหญ่
ตอนมานี่ลูกยังน้อยน้อยเนาะอ๋อลำบากหลายเนาะ
อืมลำบากโอ้เอื้อยก็บ่มีเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้ย้อนผ่าตัด
อืมเวียกหนักก็บ่ได้ญ้อนญ้อนผ่าตัดเนาะ
ไป เฮ็ดไปทางวัดอืมบ่เฮ็ดก็สิดูลูกแหน่
อื ม
ลูกอยากกินข้าวลูกอยากกินน้ำ
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วฮอดอยู่เรือนก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
อืมๆๆ
นอนเวลานอนก็เจ็บอาจสิอยู่ลูกกินมันหยังก็ไป
เจ้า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 
อดทน เฮ็ด
อืมเป็นตาสงสารเลาหลายเนาะเพราะว่าแรงงานหลักๆอยู่ในเรือนก็มีแต่ไอ้เอื้อยผู้เดียวเนาะ
อืม
พ่อแม่ก็เฒ่าเนาะเฒ่าแก่แล้วเนาะ
อืม
โอ้สงสารเลาหลายเบิ่งสภาพเรือนกันพี่น้องตอนที่ว่าเลาปะผัวมาใหม่ๆน่ะเพิ่นมาอยู่หั้นเนาะเพิ่นมาอยู่หั้นหลังจากที่ว่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันมันน้อยเนาะก็เลยขึ้นมาอยู่นำพ่อแม่นี้เนาะนี่นี่พี่น้องนี่แหละเรือนของพ่อเลานะน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องห้องก็มีสองห้องอยู่แต่ห้องห้องใดห้องละเมตรพ่อแม่พี่น้องห้องละเมตรเมตรปลายนี่แหละบ่สองเมตรพ่อแม่พี่น้องโอ้เป็นตาสงสารเลาหลายเนาะคือเจ้าคือบ่ตั้งเรือนใหม่อยู่
ตั้งบ่สั่งตั้งจ้างบ่มีเงินจ้าง
อืมอันตัวดินดินที่มันดินของพ่อเฒ่าอะ
อืมดินพรเราบ่มี
ดินพ่อเนาะแต่ว่า
อืม
เอาสิขออนุญาตถ่ายรอบๆเบิ่งเรือนก่อนเด้อ
อืม
แล้วนี่บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งเรือนของเลาเนาะ
อืม
ที่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เรือนที่ว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นปะผัวมาปึ๊บเนาะ พ่อเฒ่าก็เลยตั้งตั้งตรงนี้ให้เป็นที่ว่าบ่อนนอนชั่วคราวพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือบ่อนนอนเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะได้นอนซื่อๆนี่พ่อแม่พี่น้อง จะเป็นนอนซื่อๆแต่ว่ารู้จักว่าหลายคนเนาะที่อาจจะอยู่ในเรือนก็มันมีหลายคนเนาะเพราะว่าก็คือเนาะ
ยังหนังแต่งเทียบมาเนี่ยเพราะตะตุง
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนเนาะที่ว่าเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขออนุญาตเจ้าของเรือนที่ว่า
ที่หมดเถื่อเสียที่สอบน่ะนายปีนก็ลอยปฏิ
กวาดรอบๆเบิ่งในเรือนเนาะ นี่คือในเรือนเนาะโอ้จะมืดเลยพี่น้องนี่มืดเนาะไว้พี่น้องเนาะโอ้นี่ก็คือแม่เฒ่าเนาะสบายดีแม่เฒ่า
มา
อืมกำลังเฮ็ดหยังอยู่อันนั้นอันนั้นแม่นหยังน่ะนึ่งข้าวอะ
ปี
เฮ็ดหยัง
ผัก
นึ่งผัก
อืม
โอ้แม่พี่น้องเพิ่นกำลังนึ่งผักกำลังจะปรุงอาหารกินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้แหละก็คือแต่ว่าทางในเรือนเพิ่นเนาะนี่ถึงจะเป็นพื้นดินไปพี่น้อง
แล้วเทียบมาไอ้ที่หมด
น้อยนี่
ยุ่ม
นี่
นี่รวมชู้
ได้มา
เรือนน้อยซื่อๆพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เขาเจ้าอยู่ด้วยกันนี่แปดคนแม่พี่น้องเรือนหลังนี้นะเพิ่นก็บ่
โน่น
สร้างที่ว่าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เรือนเราน่ะตัวนี้นะน้อยไปพี่น้องนี่ประมาณนี้แหละไปพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นตาสงสารเลาหลายเนาะแม่ลูกลาวนะกำลังสิไปหยังน่ะ
ไปให้
ฮะ
ไปไปสักให้
โอ้ลูกลูกสาวลาวกำลังสิไปซักไร่ตัวนี้เราเราเปกข้าวเอาข้าวใส่ในเนี่ย
บ่
เอาใส่หยัง
เอาใส่เครื่อง
ใส่เครื่องเอ
เรื่องสุขกิน
อ อันนี้ก็คือว่าลาว
หมดจะเนี่ยอย่าง
ลาวจะเตรียมเครื่องที่ว่าจะออกไป
แล้วทุกยี่เลยหมดจะ
ซักข้าวไร่พ่อแม่พี่น้องข้าวข้าวไร่ข้าวไร่ไผข้าวไร่เจ้าอะ
ให้ลาวไปน้ำลาว
ไข่ ไปน้ำเอื้อย
ไปนำเอื้อยตะกี้นี้อ๋อคือเอาไปซักไร่ไปซักไร่นำพี่น้องเนาะเออ
เรา
เราบอปี
ละหมดจะ
ก็คือเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นกำลังจะไปเตรียมเครื่องจะไปซักไร่เนาะ
นี่ แล้วอีเวนโทแวะตุกนี่ งานผู้จัก
อ่าเด้อเอื้อยเด้อ
อืม
น้องได้เข้ามาหาเอื้อยก็คือว่าน่ะเนาะก็คือที่เราก็ได้มาตามที่น้องเพิ่นนั้นได้แนะนำให้น้องได้เข้ามาหาเอื้อยเนาะ
อืม อืม
ก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงนั่นแหละ
อืม
ได้รู้เรื่องราวที่ว่าน้องนั้นเว้าสู่เราได้ฟังเนาะก็เลยได้เข้ามาหาเข้ามาหลังจากที่ว่าถ่ายคลิปนี้ลงไปแล้วนะบางทีก็จะมีท่านผู้ชมหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
อืม อืม
เพิ่นได้เห็นแล้วก็เพิ่นสิดูสงสารเราเนาะเพิ่นอยากช่วยเหลือเนาะ
อืม อืม
บ่ว่าจะเป็นด้านเครื่องของบ่เป็นอันอันอื่นๆหลายๆอย่างนะเนาะ
อืม
ที่ว่าคันถ้าเพิ่นบ่มีน้ำใจศรัทธาบริจาคช่วยเหลือมาเนาะ
อืม
เราก็สินำเอาสิ่งของที่ว่าเพิ่นนั้นบริจาคช่วยเหลือมานั้นมามอบให้กับเอื้อยเด้อว่าซั้นก็น้องก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อแล้วมื้อหน้าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือแล้วน้องจึงสิเข้ามาหาครอบครัวของเอื้อยตื่มเด้อ
โดย โดย
อ้าวกลับก่อนกลับก่อนโชคดีโชคดีจั่งใดก็ให้เอื้อยนี่เข้มแข็งอดทน
โดย โดย
สู้ทนไปลูกก็เริ่มใหญ่แล้วก็จะเริ่มจะสำบายแล้ว
อืม
บ่เป็นหยังเด้อเอากลับก่อนน้อยกลับก่อน
อืม
อืมกำลังกินมักม่วงเนาะ
อืม
บ๊ายบายแม่น้อย
ไม่ไม่ไม่
แน่
อืม
<laughs> กลับก่อน
อืม
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวอ้วนก็ได้เข้าไปหาครอบครัวพ่อแม่ของน้องเพิ่นน่ะเนาะก็คือว่าที่เรารู้กันนั่นแหละเนาะคือที่ลาวเว้ามาผ่านมาแล้วเนาะก็คือว่าสร้างครอบครัวแล้วก็บ่เอากันมาได้สิบได้สิบสองปีเนาะเพิ่นเว้าเนาะก็คือก็ได้มีกันเนาะบ่ถูกอกถูกใจกันเนาะก็บ่ฮักบ่มักกันก็เลยหย่าร้างกันมาเนาะปะกันมาเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นปะกันมาแล้วเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิไปไสเนาะก็เลยมาอาศัยอยู่นำพ่อนำแม่คือคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจากที่ว่าเพิ่นปะผัวมาก็พ่อเพิ่นก็ได้ไปตั้งตั้งตูบให้ตั้งตูบน้อยอยู่ที่ว่าบ่าวอ้วนได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะตูบน้อยตัวนั้นเนาะเพราะว่าเป็นบ่อนพักชั่วคราวเนาะเพิ่นปะผัวมาก็ได้สองสามปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาอาศัยอยู่นำพ่อนำแม่นี่เนาะก็ถึงว่าลูกลาวสามสี่คนก็ได้มาอยู่นำลาวหมดเนาะที่ว่าเรียนหนังสือเนาะเรียนจบแล้วก็สิได้ไปเพราะว่าอยู่บ้านเขาเจ้านี่มีแต่ม.ต้นเนาะเพราะว่าลูกลาวจบม.ต้นแล้วก็สิไปเรียนต่อม.ปลายอยู่ในเมืองก็บ่มีเงินที่ว่าจะส่งลูกเรียนก็จำเป็นลูกก็ต้องได้ออกโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะได้ออกโรงเรียนถึงว่าลาวก็บ่ช่างสิว่าแนวใดแล้วเนาะก็เพราะว่าตนเองก็ ปะผัวมาแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดเวียกหยังนะเนาะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ลาวก็ได้เฮ็ดเฮ็ดเวียกหนักกันบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นนั่นหลังจากที่ว่ามีลูกผู้สุดท้ายเนาะ ก็คือว่าลาวนั่นได้ปาดออกผ่าตัดออก เดี๋ยวนี้ลาวก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นตาสงสารลาวหลายพ่อแม่พี่น้อง ซุมื้อซุวันนี้ละเพิ่นก็อาชีพเพิ่นก็จะไปรับจ้างพ่อแม่พี่น้อง รับจ้างสวนกล้วยจีนได้มื้อหนึ่งหกสิบพันเพิ่นเว้าเนาะ มาซื้อข้าวก็ได้แต่ห้าโลพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นตาสงสารลาวหลายเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเนาะ เราก็คอยติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเนาะ ถ้าหากว่ามีตาสงสารอยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็จะขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านที่บริจาคมาเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนท้ายในคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ